นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในวันนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมลงทะเบียนสำหรับการรำบวงสรวงถวายดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราชถึง 5,230 ท่านด้วยกันนะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดลพบุรีครับ
มีอำเภออะไร อำเภอละเท่าไหร่คะคุณแบงค์คะขอสั้นๆเลยค่ะ
ครับแต่ละอำเภอนะครับที่ลงทะเบียนในส่วนของที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรีมีถึง 790 ท่าน และพื้นที่ของอำเภอเมืองลพบุรีครับ
ค่ะ
1,369 ท่านนะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอชัยบาดาลนั้น 525 ท่านอำเภอบ้านหมี่ 472 ท่านครับอำเภอโคกสำโรงนะครับ 387 ครับพัฒนานิคม 366 ท่าวุ้ง 467 หนองม่วง 163 ท่าหลวง 169 โคกเจริญ 207 สะโบด 155 และลำสนธิ 160 นะครับรวมทั้งสิ้น 5,230 ท่านที่เป็นผู้รำถวายดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและในวันนี้ทุกท่านได้รับเข็มนะครับที่เป็นสิ่งที่หลายท่านนะครับมุ่งหวังไว้อีกเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นที่ระลึกและก็ที่สำคัญคือเป็นที่พึ่งทางใจ
ค่ะ ค่ะ
ของชาวจังหวัดลพบุรีนะครับ
สวยงามสวยงามมากคุณแบงค์คะขออนุญาตที่ดึงที่แทรกขึ้นมาขออนุญาตว่าช่างภาพในรอบนี้จะเป็นช่างภาพที่มีปลอกแขนและ
ครับ ปลอกแขน
organize เท่านั้นนะคะ
ครับ
ช่างภาพอิสระทั่วไปขออนุญาตเรียนเชิญยืนอยู่รอบนอกงดการบันทึกภาพเราจะขออนุญาตช่างภาพที่มีปลอกแขนและช่างภาพของ organize เท่านั้นนะคะและ รอบนี้รำครั้งแรกเมื่อจบลงขอให้ท่านยืนประนมมือในท่าสุดท้ายไว้สักครู่เพื่อที่จะบันทึกภาพในภาพมุมยืนนะคะก่อนที่จะรำในเซตสุดท้ายในชุดสุดท้ายต่อไป ขออนุญาตพร้อมไหมคะ ยิ้มสวยแบบนี้พร้อมแล้วแน่นอนขออนุญาตนับถอยหลังค่ะ 5 4 3 2 1
4 3 2 1
ขอถวายบังคม บรมบาท พระนารายณ์มหาราชนะ รังสรรค์ ทรงปกครองไพรฟ้า ประชา นั้น สุขสันต์ สมบูรณ์ พูนทวี พระ ราชกรณียกิจนะ น้อยใหญ่ ให้ชาวไทยสุขสันต์ ทั้งกรุงศรี วรรณกรรมนักปราชญ์ ราชกวี 300 กว่าปี ที่น้อมนำ การทูตการทานพระปรีชา ทุกศาสนา พระองค์ ทรงอุปถัมภ์ ศิลปะนาฏกรการฟ้อนรำ พระทรงธรรม นำนุน ให้เกื้อกูล16 กุมภาพันธ์รำลึก สำนึกพระ มหากรุณา มิเสื่อมสูญ แด่ องค์สมเด็จผู้ไว้คุณ ขอเถิดทูลถวายราชนา สดุดี
จบ อย่างสง่าสวยงาม ช่างภาพที่มีปลอกแขน ช่างภาพของออแกไนซ์ขออนุญาตบันทึกภาพในขณะนี้ทุกท่านคะประมาณ1 นาทีนะคะยิ้มสวยๆค่ะในขณะนี้เราไลฟ์สดนะคะชมภาพได้ที่ปกครองจังหวัดทำการไลฟ์สดนะคะไปทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ มีคำชมจากผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเพจของปกครองจังหวัด ในขณะนี้เกือบ 1,000 แล้วนะคะ ค่ะ
สำหรับหลายๆท่านบอกว่ายังไม่เห็นตัวเองเลยเดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับไปแชร์ได้นะครับยังชมย้อนหลังได้อยู่เช่นเดียวกัน แล้วก็หลังจากนี้นะครับรอบสุดท้ายจะขอสงวนสิทธิ์สำหรับการถ่ายภาพทางอากาศบินโดรนเท่านั้นนะครับ
ค่ะสำหรับช่างภาพที่เมื่อสักครู่เราประสานไปขอบพระคุณค่ะ ช่างภาพที่เราประสานไปนะคะรอบต่อไปเราขออนุญาตท่านยืนรอนอกบริเวณพื้นที่ขอบของการรำ จะเป็นการบินโดรนเพื่อบันทึกภาพในชุดสุดท้ายอีกครั้ง ขออนุญาตนับถอยหลังเพื่อการเริ่มต้นรอบสุดท้าย 5 4 3 2 1
ขอถวายบังคม บรมบาท พระนารายณ์มหาราชนะ รังสรรค์ ทรงปกครองไพรฟ้า ประชานั้น สุขสันต์ สมบูรณ์ พูนทวี พระราชกรณียกิจนะ น้อยใหญ่ ให้ชาวไทยสุขสันต์ ทั้งกรุงศรี วรรณกรรมนักปราชญ์ ราชกวี 300 กว่าปี ที่น้อมนำ การทูตการทานพระปรีชา ทุกศาสนา พระองค์ ทรงอุปถัมภ์ ศิลปะ หัตถกรการฟ้อนร ม พระทรงธรรม นำนุน ให้เกื้อกูล16 กุมภาพันธ์รำลึก สำนึกพระ มหากรุณา มิเสื่อมสูญ แด่ องค์สมเด็จผู้ไว้คุณ ขอเถิดทูลถวายราชนา สดุดี
ย่อเข่าลงค่ะ1 2นั่งพระเพียบ3กราบค่ะ ในขณะนี้โดรนกำลังบินบันทึกภาพนะคะ4เงยหน้ามองมาที่พระองค์ท่านค่ะ ขณะนี้โดรนกำลังบินบันทึกภาพมุมสูงนะคะ และนี่ก็คือภาพความประทับใจและ5ค่ะ ลุกขึ้นนั่งมือซ้ายวางหน้าขามือขวาวางทับมือซ้าย ขออนุญาตมองมาที่พระรูปของพระองค์ท่านสักนิดหนึ่งค่ะ
นี่คือความงดงามทั้งทางกายและทางจิตใจที่เราถวาย แห่งองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชของทุกท่านในวันนี้นอกเหนือจากพระบรมราชานุสาวรีย์ที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่านแล้วตอนนี้เรามีพระองค์ท่านติดอยู่ที่เข็มกลัด หน้าอกด้านซ้ายของทุกท่านซึ่งเข็มกลัดนี้นะครับผ่านพิธีพุทธามังคลาภิเษกและแน่นอนที่สุดครับ เหรียญที่ทุกท่านติดอยู่นี้ออกแบบโดยกองกษาปณ์ครับ โดยองค์ประกอบของเหรียญนั้นจะประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชสื่อถึงพระองค์ท่านและการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ ในส่วนที่2ของเข็มนั้นก็คือประตูวังครับเป็นสถาปัตยกรรม ที่ท่านใดก็ตามที่เห็นจะรู้ว่านี่คือสถาปัตยกรรมของพระนารายณ์ราชนิเวศของเมืองลพบุรีครับ และในส่วนที่3คือก้อนเมฆนั่นแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และความรื่นรมร่มรื่นในผืนดินของเมืองละโวธานีแห่งนี้ครับนี่คือความภาคภูมิใจของผู้รำทั้ง 5,000 กว่าชีวิตครับ
ค่ะคุณแบงค์คะสมัยก่อนลพบุรีเป็นแค่เมืองผ่าน ไม่มีใครอยากพัก เพราะเรื่องราวของความดุของโจรชุมและเป็นเรื่องที่หลายคนกลัวเกรงขามแต่ปัจจุบันนี้ลพบุรีไม่ใช่เมืองผ่านแต่เป็นเมืองพักและมีเมืองที่สุภาพสตรีน่ารัก 5,000 กว่าชีวิตค่ะมาร่ายรำให้สวยสดงดงามนะคะและทุกท่านคะต่อไปคือพลังแห่งการเปล่งเสียงที่เราจะขับร้องบทเพลง สดุดีจอมราชาเพื่อถวายเป็นความจงรักภักดีต่อล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ในวาระ 6 รอบของพระชนมายุของพระองค์ท่านนะคะและในวันนี้อาจารย์จากภาคดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจะเป็นผู้ที่ขับร้องนำและทุกท่านจะได้มีโอกาสเปล่งเสียงร้องตามไปด้วยนะคะเพื่อความพร้อมเพรียงขออนุญาตค่ะทุกท่านคะขยับกายาเพื่อยืนขึ้นและร่วมเปล่งเสียงร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับเมื่อสักครู่นี้เราได้แสดงพลัง ในหัวใจของการจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชด้วยการรำบวงสรวง และหลังจากนี้ไปก็จะเป็นอีกหนึ่งพลังของชาวจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อที่จะเป็นการเฉลิมฉลองในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ72พรรษาโดยเราจะเปล่งเสียงร้องเพลงสดุดีจอมราชาอย่างเต็มเสียงและเปล่งเสียงจากหัวใจชาวลพบุรีครับ
ขออนุญาตนับถอยหลังค่ะ 5 4 3 2 1
4
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล ทะทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่น ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาไพรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล ทะทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาไพรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ในถวายใจ สดุดี
และ ความเกรียงไกรจะขอขจรกระจายด้วยพลุอันเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายความจงรักภักดี 5 4 3 2 1